จะไปทิ้งเศษหญ้ากันนะจ๊ะยกขึ้นรถกันเลยค่ะ ตอนยกนี่ต้องระวังนิดนึงนะคะทำท่าให้ถูกนะคะ ไม่งั้นปวดหลังนะจ๊ะ เหมือนเรายกเวทนั่นแหละนะจ๊ะท่ายกเวทออกกำลังกายไปด้วย ใส่แผ่นรัดด้วยนะคะ นี่ประคองหลังไว้ค่ะ
เรากำลังจะไปทิ้งขยะเศษต้นไม้อะไรใดๆหญ้านะคะ วันนี้เราขับรถผู้สูงวัยค่อนข้างจะคันใหญ่เพราะมันใส่ของได้เยอะ ข้างหลังทั้งจะเยอะมากไปกันเลย อันนี้ก็คือทางออกจากเส้นหมู่บ้าน เส้นบ้าน สวยเนาะวันนี้อากาศสดใสมากแก แต่มีลมไงก็เลยต้องใส่เสื้อนะคะ สวยมากๆเลย ที่ทิ้งขยะพวกต้นไม้ต้นหญ้าเนี่ยจะไม่ได้อยู่ที่เดียวกับที่พวกขยะพลาสติกหรืออะไรที่เราจะทิ้งได้เดี๋ยวจะพาไปนะคะเดี๋ยวพาไปดูว่าอยู่ไหนกันนะคะอยากให้ดูว่าวันนี้อากาศสวยมาก สวยมีความสุขค่ะเจอแดด ตามกันไปเรื่อยๆ
ใกล้จะถึงแล้วนะจ๊ะนี่ไงถึงแล้วแหละเนี่ยนี้จะเป็นที่เฉพาะที่ทิ้งพวกต้นไม้หญ้าอะไรต่างๆเอาเราใส่ถุงมาแล้วเราก็เอาออกจากถุงแล้วก็เก็บถุงไปทิ้งที่บ้านเรานะคะ ไม่ทิ้งถุงพลาสติกไว้ในที่ต้นไม้พวกธรรมชาติอย่างนี้นะจ๊ะ วันนี้อากาศดีมีคนมาทิ้งหญ้าทิ้งต้นไม้อะไรเยอะมากมายเลยต่อคิวกันค่อนข้างเยอะตอนที่ลีน่าไปอะนะก็ต้องรีบทำนะคะ เสร็จเรียบร้อยเก็บถุงทรายแล้วจะไปทิ้งที่ถังขยะบ้านเรา เรียบร้อยค่ะอันนี้ก็เป็นบริเวณที่ทิ้งต้นไม้ทิ้งหญ้าทิ้งอะไรอย่างนี้แหละโอเคนะจ๊ะ